ช่วงอันนี้เป็นช่วงค่ำแล้วจ้า สิพามาหดน้ำผักจ้า อันนี้เป็นเบี้ยผักกาดขาว ย้ายมาลงแปลง ผักกาดขาว ย้ายจากกระถางมาลงแปลง ผักบุ้ง มื้อนี้นี่หดแล้วแล้วนี่ ผักส่วนซื้อนี่หดไปแล้ว อันนี้เป็นก้านผักชี ผักชีจีน ว่าเขาเอิ้นว่าหอมป้อมบ่ ผักหอมป้อมหรือว่าผักชีหอม พากันปลูกหลายเลยจ้า ต้องถ่ายช่วงอันแดดมันบ่มี ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงแลงมันค่อยอัน มันร้อนแดดเนาะ มันถ่ายอันเห็นแสงหลายโพด หลาย ปลูกหลายละผัก ผักชี อันนี้ผักชีลาวนี่ต้นใหญ่แล้ว พอเก็บไปกินได้ละ ต้นสูงใหญ่แล้ว การช่วงนี้เป็นช่วงแล้งเนาะจ้า ก็หดผักแล้วล่ะจ้า อันต้นผักกาดขาวย้ายจากอันกระถางปลูก อันกระถางเพาะเมล็ดน่ะมันเกิดเนาะ เราเอามาอันย้ายลงแปลง อีกจักหน่อยมันก็งามแล้วจ้า